บรรยากาศที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ประมาณนี้ค่ะ ลอตเตอรี่ก็ขาย คนก็ซื้อ แม่เข็มก็มารอแล้วนะคะ
ขับรถเมื่อสุก
ลาลาอย่าไปโอนว่าเพิ่นลาออกมา
อืม
แต่คนปวดเนาะ อย่าไล่ผมหลัง ที่ลาเนี่ยยังกี่คน
กลับตอนไหนล่ะ ฮะ กลับตอนไหน กลับตอนไหนวันนี้ กลับตอนไหนลูก จะเมื่อบ้านตอนไหน
จักหน่อยเนี่ย
ได้ยินข่าวว่าเมาแม่นบ่เมื่อคืน
บ่ายสอง เฮ้ยอย่าเว้าออกสื่อดังปานนั้นแม่
โอ้ยบ่บ่ตัวนี้เป็นคลิปบ่ เห็นเหตุตายบ่เป็นหยังดอก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะอ้าวแนะนำนะ
มา ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะสวัสดีช่องครูลีนะคะ
อ่า
เจ วัน Official นะคะน้ำฝนใจมักหมอลำค่ะ
สาธุ ขอให้ปังๆเด้
อ่า ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ
อ
ขอให้ เอฟ ซี ช่อง
ครูลีวีระคือนี้ช่องครูลีวีระด้วย
พีเจ โอวันนะคะ เอ่อครูลีวีระ เจโอวันนะคะศรีสะเกษเนาะค่ะกะให้เฮงๆปังๆร่ำรวยไปกับอีหล่าเนาะมาไล่เมื่อคืนนี่อุ้ยขนลุกแห้งนะคะพี่น้องค่ะ
ศรีสะเกษค่ะ อ่า รุ่นนี้ยังแขวนอยู่เต็มอยู่เออ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ
ร่ำรวยจ้ารวยรวยเหมือนกัน
รวยเหมือนกัน
คำที่ให้อวยพรมาก็ย้อนหานะ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะจ้าสาธุเงินไหลนองทองไหลมากินบ่บกจกบ่ลงเด้อลูกเด้อ
พรอันประเสริฐผู้หลักผู้ใหญ่อวยพร อ่า
ยิ่งได้ยิ่งมียิ่งยิ่งมีแล้วก็ยิ่งแจกต่อไป <laughs> นี่พ่อเอกยังบอกพ่อเอกเนาะเออพ่อเอกก็ หายืมด้วย นี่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 สวัสดีค่ะ ทั้งสามคนเลย สวยทั้งสามเลย โอ้ เป็นญี่ปุ่นไงญี่ปุ่น
อ๋อเห็นเพื่อนใน TikTok เออ
เห็นไปใน TikTok เอ อสุดยอดนะ มาทั้งสามคนเลย เมื่อคืนกลับกี่ทุ่มเนาะ ฟังออกไหม ญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่น
ฟังออกไหม Speak Thai Thailand หรือ speak
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยโอ้นิดหน่อยเอาคนนี้ได้คนนี้ได้ เก่งมากเลย กลับกี่ทุ่มเมื่อคืนกลับกี่ทุ่ม ตีเท่าไหร่
ได้เยอะสุดนะภาษาไทย
<laughs> เพราะคนไทยแท้ เออสุดยอดเลย
นี่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเหรอ
แต่แต่ชอบอีหลาไงมามาตามมาให้กำลังใจ
ดูทุกวัน
ดูทุกวัน เจ โอ
ฟังแล้วขนลุก
ไปไปเรียน เจ โอ ที นะทีนี้ <laughs> เมื่อไหร่
อันนี้อยู่เมืองไทยนานยัง เป็นสิบปี
อ่า
แล้ว
พอดีลูกชายก็อายุ
ทำไมสูงเนาะ
สี่
สี่สูงมากเลยอ่ะ
มาแล้วอีหลามาแล้ว เงินไหลนองทองไหลมาเอามือถือตั้งไว้ข้างนอกนั่นน่ะเสยเห็นบ่แน่นอนบ่เสยผู้ใดสิเอาเอาไปดี <laughs> นี่ก็จะกลับแล้วนะอ่ะสวัสดีแม่เอื้องแม่เอื้องทักทายในอ่าสวัสดีค่ะ ช่องอะไรบอกเลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะเรื่องสตอรี่ค่ะ
อ่ารวยแล้วรวยอีกนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับอุดรปลอดภัยปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีแหงเบิ้งอยู่พุ่นตั้งกล้องเซยอยู่ข้างนอก <laughs> เอาเวลาเอาเวลา <laughs> สุดยอดเลย เป็นบ่าวเดชไล่บ่นะเฮือใดเดี๋ยวไปถามบ่าวเดชก่อนสุดยอดเลยคนยังอยู่ สวัสดีค่ะครูตั้มโอ้ย เห็นแต่อีหลาไปไหว้ไปหยัง
ครับ
อันครูตั้มอยู่บ้านใดพายุ
ผมอยู่อุทุมพรครับ
กะอุทุมพรคือกัน อยากฮู้เขาถามมา
แม่น บ้านหนองยางครับบ้านหนองยาง
บ้านหนองยาง
สระกำแพงน้อยน่ะ
อ๋อ บ้านหนองยาง บ้านครูบันอ่าสุบันบุญส่งที่ว่าโรงเรียนบ้านหนองยางตรงนั้นบ่
แม่น ๆ ๆ ครับ
นั่นล่ะค่ะ หมายถึงว่า เอฟ ซี เขาถามมาว่า
บ้านนั้นล่ะครับ
อ่าครูตั้มอยู่บ้านใดอยู่อุทุมพรแต่ข่อยหลงอยู่ขะยูงนี่ล่ะว่าจังซี่
มันขึ้นตำบลขะยูงครับ
ค่ะแต่ว่า
บ้านหนองยาง
จ้ะฝากความคิดฮอดอีอันลูกศิษย์จะมันเก่งเนาะสอนได้ดีแรงเนาะบัดนี้คือสิลูกศิษย์หลายแรงตอนนี้
บ้าน ครับ ก็หลายอยู่ครับเรื่อย
บ่
ๆ ครับ สอน
เป็นจั่งใดได้เฮ็ดช่องบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดช่องอยู่ครับ ก็ลง
ฝากช่องครูลีวีระศรีสะเกษด้วยนะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าอาอาจารย์วีระแล้วก็คนสอนอยู่สตรีแล้วก็ไปอยู่กำแพงเกษียณแล้ว
อาจารย์วีระวีระหยังครับน
วีระ
น นามสกุลหยังครับ
อ่าเอี่ยมยิ้มค่ะ
วีระ เอี่ยมยิ้ม
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นครูศิลปะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ชอบ
การ
ชอบเสียงเพลง ชอบเสียงพิณจ้ะ
อ๋อชอบชอบบันเทิงเนาะ
แต่ไม่ไม่ใช่คนที่นี่นะคนอ่างทอง ตามครูมา
ครับ
ตามมา <laughs> ตามเมียมา โอ้ย เป็นบุญนะนี่ว่าเขามานั่นตั้งกล้องทิ้งไว้เพราะไลฟ์สดอยู่ข้างนอกจ้ะก็เลยมาเฮ็ดคลิปเล่นๆไป
ครับ สิได้ร้องเบิ่งช่วยเพิ่นร้องอยู่จักหน่อย
จ้ะ จ้ะ
ว่าสิออกไปงานอยู่
เว้าถึง
ผมสิไปงานอยู่ศีขอครับ
นึกว่ามาบ่ได้มื้อนั้นอีหลาไป
สวัสดีครับ
นี่ อ่านั่นเนี่ย
เอาช็อตน้ำเด้อเอาลุงช็อตก่อน
เออนี่เอาช็อตนำเด้อเด้อ นี่เราก็ได้เหมือนกัน ได้ยืนข้างครูตั้มเขากลับด้านเอานะคะ นี่แหละค่ะ
คนหลบเข้าไปอีกโดนแสงแสงมันโฟกัสไม่ได้
ที่ร้องเพลงรัตนาพรนะคะอ่าเอาเอาเสียงเข้า อ่านี่ก็ถ่ายนะคะ
แสงโฟกัสไม่ได้เออ
เออ ถ่ายพ่อบ้านของน้องน้ำฝนคนคนมักม่วน
ไปเพราะว่า
<laughs> เราคนงามเด้อ
เอาช็อตช็อตช็อต
ค่ะ สุดยอด
ครับ
นะคะ
ใจเนาะค่ะที่คอยค่ะ
สวัสดีครับผม
ลำโอ้ย
หล่อหล่อมาก
พี่หล่อแท้
เฒ่าบ่ครับ
คนบ้านหนองยางตำบลขะยูง
เฒ่าอยู่บ่
อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นท่า
เพิ่งเห็นครั้งแรกดูกันนะเพิ่งเห็นครั้งแรก
ใช่
เพราะว่าบางคนว่าผมนี่
นี่ไงนักร้องเก่าเรานะนี่
แต่ก็
ใช่ใช่
ก็บ่อยากเปิดเผยบ้านปานใดปกติ
ไปฝากเนื้อฝากตัวเลยล่ะ
ไปไปฝากเนื้อฝากตัวก็มาเรียนเด้อมาพักบ้านแม่เด้อสิมาเรียน
มาเรียน
<laughs> เอาต้องเรียนร้องเรียนรำได้นี่ต้องมีครูคายอ้อเด้นาง ใช่ ยกครูคายอ้อเหมือนที่น้องเขาทำนั่นแหละ บ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะมันจึงกลายเป็นภาพยนตร์เรื่องคายอ้อไง เออ
มาเรียนเรียน
พันล้านแท้ <laughs>
เรียนร้องเพลงบ่
มาเรียนร้องเพลงกับบ่มีเวทีขึ้นคือเก่าตัว
มันก็เรียน
หุ่นจั่งซี้ก็ลดหุ่นนี่เนาะนี่เด้อาจารย์เลาก็หุ่นบ่เบาคือกันเลายังมีหม้องขึ้นเออ
เรียนสองมื้อสามมื้อ
เรียนปกติน่ะพอระยะสั้นก็ห้ามื้อ
เอ อ
ห้ามื้อ
นี่แหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ตั้มนครินทร์นะคะ
ระยะระยะสั้น
ที่แต่งเพลงส
แบบ
รัตนาพรวอนแฟนนะคะ ให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง จนเป็นเพลงเอกลักษณ์ของน้อง แล้วก็โด่งดังจนถึงทุกวันนี้
ดังหลายเพลงนะคะ
มือดังหลายเพลงครูครูตั้มแต่งให้น้องจักเพลงคะเบิดเกลี้ยงที่ว่ากำลังร้องอยู่ปัจจุบัน รัตนาพรวอนแฟนแม่นบ่คะ
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็เอามาให้เพิ่นอยู่ครับ
แต่งเก่ง
แต่ว่าให้เพิ่นหลังไมค์
ค่ะ อ๋อเอาไว้หลังไมค์ไว้เพิ่นร้อง
ครับ เพราะว่ามันเป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่า ปีใหม่แล้วเนาะ ปีใหม่ก็อยากให้เพิ่นเปลี่ยน
จ้ะ
เปลี่ยนใหม่แหน่ เอาไปเต้ยหน้าร้านจั่งซี้นะ
จ้ะเอาไว้ร้องเล่นม่วนๆเนาะ
แค่รัตนาพรวอนแฟนโอ้ย
เนาะ
จวดมาตลอด
เป็นเพลง สิบนิ้วพนมมือกราบไหว้ โอ้ย เข้าท่าแรงเพลงนี้ม่วนคัก
สามต่อ สาม
สุดยอด
แต่ว่าก่อนใหม่ก็เป็นลำเดินคือกัน แต่ว่ามันสิ
นี่แหละค่ะ
มันสิเนื้อหาอีกแบบหนึ่ง มันก็สิคล้ายคล้ายกัน
ก่อนใหม่เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่า ลูกเล่นมันก็สิมีอยู่
เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้นะคะ
แต่ว่า ส่งให้เพิ่นแล้ว
ค่ะ
เอาไว้เต้ยได้เลยนะครับ บ่ต้อง บ่ต้องเฮ็ดดนตรีก็ได้ แต่ว่าคือ
อ๋อ ต้องเฮ็ดดนตรีก็ได้
แม่นแม่น
เราได้ขึ้นไปแล้วบ่
เป็นจังหวะ เป็นลายของมัน
เออครูตั้มได้ขึ้นไปข้างเทิง
ว่าสิขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นไปหาติล่ะน้องลงมายัง
บ่ ไอ้ หมายความว่าว่าสิขึ้นเวทีอยู่นะแต่ว่าก็ขนขึ้นไปแล้ว
อ๋อจะขึ้นเวที บ่
ขึ้นไปขึ้นตั้งแต่หว่างเช้า ไอ้ตัก ตักบาตร
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปภารกิจเราเดะนี่งานเราหลายหลายเดะแม่นธรรมดาเดะ
สิไปศีขออยู่ครับ
อืม
สีคอย
ศีขรภูมิ
เตรียมตัว เมื่อคืนก็นอนบ่ค่อยเต็มที่ปานใด ผมก็ มารำอยู่นี่ล่ะใกล้ใกล้หว่างเมื่อคืนนี้ แม่นครับ ก็เลยไปพักผ่อนอยู่
อืม
ว่าสิ ว่าสิแวะอยู่ แต่ว่าคือสิพากันนอนเบิดแล้ว
เมื่อคืนน้องสอดแจ้งตั่วค่ะ
แม่นครับ
จ้ะสอดแจ้งเลย
ผมว่าเพิ่นคือสินอนกันแล้วบ่ผมว่า
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เข้ามาเมื่อคืนก็เจ้าของก็ย้านพักผ่อนบ่เพียงพอนำ
สว่าง จ้ะ จ้ะๆ
แม่นครับ ร่างกายก็บ่ค่อยนี่ปานใด
อืม สุดยอดเด้อค่ะเด้อนี่จากใจของครูตั้มนครินทร์เด้อค่ะเด้อ
ไขมันในเลือดสูง
กระทบไหล่เลยเด้
นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ให้กำลังใจครูกับลูกศิษย์เนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ก็ เขียนเพลงเขียนหยังให้ศิลปิน
สาธุสาธุ
ตอนนี้ก็มีดรามงดราม่าแหน่บางส่วน
อ่าเห็นบ่คะเอาล่ะค่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อค่ะ กดถูกใจกดไลก์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ
แพรวพราวเขียนให้แพรวพราวก็มี เอฟ ซีกลุ่มหนึ่ง ก็บ่มีบ่จักคนดอกครับ